เฮ้ยนักเรียนมาช้าจริงๆเลยเนี่ย กอไก่ออกเสียงกอ
FC TV
เราชื่อโบค่ะ
เราชื่อซีค่ะ
พวกเราต้องนั่งรอคุณครูเพ็ญศรีก่อนนะคะ
โอ้ใช่
สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะค่ะพะโล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
คุณครูชื่อคุณครูเพ็ญศรีนะคะ
เหรอคะ
วันนี้คุณครูมาสอนเป็นวันแรกค่ะ
อ๋อ
เธอชื่ออะไรคะ
ชื่อซีค่ะ
คุณครูเพ็ญศรีจะสอนวิชาภาษาไทยค่ะ แล้วก็วิชาต่างๆในห้องเรียนของนักเรียนป.1 นะคะ
ค่ะ
จำหน้าตาคุณครูเพ็ญศรีไว้นะคะ
ค่ะ
คุณครูเพ็ญศรีเป็นคุณครูที่ใจดีนะคะ นักเรียนไม่ต้องกลัว ให้นักเรียนดูที่กระดานเลยค่ะ คำแรกให้นักเรียนลองอ่านดูนะคะ
ตอโอโต วออีวี ตออาตา
เมื่อกี้คุณครูก็สอน คุณครูเพ็ญศรีสอนภาษาไทย ไปแล้วนะคะ คิดว่านักเรียนน่าจะเข้าใจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนักเรียน พักทานอาหารกลางวันได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู
ครูไปก่อนนะคะ
เฮ้ยนักเรียนมาช้าจริงๆเลยเนี่ย ได้จะเรียนแล้ว นักเรียนยังไม่มาเลยอ่ะกอไก่ออกเสียงกอ
กอไก่ออกเสียงกอ
ขอไข่ออกเสียงขอ
ขอไข่ออกเสียงขอ
ขอขวดออกเสียงขอ
ขอขวดออกเสียงขอ
คอควายออกเสียงคอ
คอควายออกเสียงคอ
ทำแค่สี่ข้อก่อนนะจ๊ะ
ได้ค่ะคุณครู
เรียนแค่นี้ก่อนนะคะ
ได้ค่ะคุณครู
ไปกินอาหารได้เลยจ้า
เรียนทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู
ออกไปก่อนนะคะ สวัสดีเพื่อน สวัสดีจ้ะ เข้าห้องเรียนมาได้เลย
FC เมื่อไหร่จะมาเนี่ย รออยู่นะ FC
อะไร
เธอเดินไปไหนมาคะ เมื่อกี้คุณครูก็สอนการออกเสียงกอไก่อะค่ะ
ก็ เราอ่ะ พอ
ครูเพ็ญศรีก็สอน การออกเสียงกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายอะค่ะเธอ
หรอ มีนักเรียนใหม่ด้วยอ่ะ
เรียนใหม่อุ๊ย เรียนใหม่อยู่ตรงนั้นค่ะเธอ
ใช่
กับพวกเราเหรอคะ
ก็
วันหลังเธอห้ามมาสายนะคะเรากลัวคุณครูเพ็ญศรีมากเลยอะ
หรอ เด็กนักเรียนคนใหม่หาย เอาออกนอกไปแล้วอ่ะ
เพื่อนเขามาโรงเรียนเป็นวันแรกอะค่ะเธอ
เขาปรับเป็นตัวเล็กอะ ค่ะฉันคือนัก
เพื่อนเขา ถ้าเพื่อนเขาเจออาจารย์เพ็ญศรีเพื่อนก็อาจจะย้ายโรงเรียนก็ได้ค่ะ เพื่อนเขาถามว่าเขาอยากเป็นเพื่อนกับพวกเราอะเธอ
สี
ได้จ้าเราเป็นเพื่อนกับเธอก็ได้จ้า
ดาราเขาบอกว่า
แต่ว่าเธอต้องมาโรงเรียนกับพวกเราทุกวันนะคะเธอห้ามขาดเรียนนะคะ เพราะว่าเราอะกลัวอาจารย์เพ็ญศรีค่ะ
เออใช่
เรากลัวคุณครูเพ็ญศรีคนนี้ค่ะเธอห้ามขาดเรียนนะคะ ได้เราจะพยายามมาโรงเรียนทุกวันนะคะ โอเค
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย